ครับสวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนคลิปนี้มาดู มาดูเลขเด่น เลขเด่นเลข เด่นชนแล้วมาสิบหน่วยนั้นเพื่อนนะ ถ้าไม่ชนก็ จับไขว้กัน ก็ เพื่อนก็ลองดูลองเลือกเอานั้นเพื่อนนะชอบตัวไหนก็เอาไป ชอบตัวไหนก็เอาไปสูตรเก่าเรานั้นเพื่อนนะเด่น เด่นชนแล้วมาสิบหน่วย ของเก่าเราก็ตั้งแต่ ตั้งแต่ปีใหม่ปีที่ผ่านมานั้นเพื่อนนะตั้งแต่วันครู ที่ผ่านมา เด่นสูตรนี้เข้าตลอดแล้วงวดต่อไปนี้จะเข้า จะเข้าหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นั้นเพื่อนนะ ก็นู่นละวันที่สิบเจ็ดนู่นละถึงจะรู้นั้นเพื่อนนะว่าสูตรนี้จะเดินต่อไหมถ้าเดินต่อก็คงจะเห็นนั้นเพื่อนนะถ้าไม่เดินต่อก็คงไม่เห็น อ่ะเพื่อนก็ลองลองลองดูเปรียบเทียบใส่กันอีกทีนึงเพื่อนนะ ไปดูเด่นสิบหน่วยเราไปใส่กันกับหลักสิบ ที่เราจับคู่ให้เพื่อนไปสูตรเข้ายาวๆมาเป็นปีของเราเพื่อนก็ไปตัดออก ผมก็ตัดของผมไปแล้วเพื่อนถ้าบางทีจะจะถ่ายให้เพื่อนดูทุก นี่ไปทุกสูตรทุกสูตรมันก็เวลามันก็ไม่พอนั่นเพื่อนนะ ผมก็ถ่ายบ้าง แล้วก็ผมก็มานั่งดูตำแหน่งเลขแล้วก็ตัดบ้าง ว่าจะรอถ่ายให้เพื่อนดูทุกคลิปทุกคลิปอย่างนี้มันก็ ช้าไปเพื่อนผมก็เลยตัด ผมไปบ้างเพื่อนก็ลองไปตัดใส่อีกทีนะเพื่อนนะ อ่ะ ก่อนเขาดูแนวทางแล้วเพื่อนฝากช่องฝากคำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เดี๋ยวสองสูตรเล็กๆเพื่อนปรับขึ้นมาก่อน ลมก็ลมนะเพื่อนเอานี่ ลม เก็บ ใบคำเตือนก่อนเดี๋ยวปลิวหาย ดูดีๆนะเพื่อนนะดูสังเกตดีๆตัวชนมันมาทุกงวดไหม ผมดูว่าบางทีบางงวดนี่มันมันตัวชนไม่ไม่มาก็มีนะเพื่อนนะ ต้องสังเกตดีๆว่าตัวชนเข้ามาไหมถ้าไม่มาเราจับไขว้กันนั้นเพื่อนนะ ถ้าไม่มาถ้าดูว่ามันไม่น่าจะมาเราก็จับไขว้กัน วันแรกนี่มันมาทั้งสองตัวแล้วเพื่อนนี่ครบสามตัวบนอ่ะ งวดถัดมาตัวชนเลขสามเข้า งวดถัดมานี่ตัวชนห้าเลขสามเข้าหลักร้อย อ่าชนเข้าหลักร้อยก็มีนั้นเพื่อนนะ นี่ชนเข้าหลักร้อยงวดถัดมาชนเข้าหลักร้อย ตัวชนเข้าสิบเข้าหน่วย ชนหก ชนหก มาหก ตรงนี้เข้าสอง ตัวไม่ชนก็เข้าสิบเข้าหน่วยนั้นเพื่อนนะ บางทีตัวไม่ชนก็ก็มาครบก็มีนั้นเพื่อนนะ วันนี้ชนเก้าวันนี้ชนหนึ่ง วันนี้ชนหนึ่ง ชนหนึ่งตัวเดียวได้หลักหน่วย หลักสิบไม่มีหลักร้อยไม่มา มางวดถัดมานี่ ชนตัวชนมีเก้า ห้าชนไปหลักร้อย มางวดถัดมาเนี่ยเพื่อนนี่ ชนเลขหนึ่งเลขหนึ่งมาสองตำแหน่ง มางวดถัดมานี่ ชนศูนย์ ชนศูนย์ชนหก ชนเรามา มีงวดไหนที่ว่าชนไม่มาดูนั่นเพื่อนนะ วันนี้ชนเก้า เก้ากับสาม ห้าไม่ชนแต่ก็สูตรนี้ก็เข้าหลักร้อย อันนี้ชน ตัวชนมีศูนย์มีสี่ศูนย์สี่เข้าสิบหน่วย เข้าสิบหน่วย นี่ชนศูนย์ ชนศูนย์ได้ได้ศูนย์ตัวเดียว นี่ชนสามได้สามตัวเดียวมา น่าจะติดละมั้งดันไปไม่ถึงละมั้ง เดี๋ยวเพื่อนเก็บของก่อน เก็บของก่อนให้ดันไปไม่ถึง นั่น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  ถึงนี้นะเพื่อนนะ ส่วนสามตัวเดียวมาสองตำแหน่ง ส่วนหนึ่งตัวเดียวที่เข้านั้นเพื่อนนะ ตัวที่เข้าส่วนหนึ่งตัวเดียวแต่มันก็มีห้ามีอะไรอยู่เพื่อนก็ดูว่าเลขเด่นของเรามีตัวไหน ไม่ใช่ว่าชนเข้าทุกงวดนั้นเพื่อนนะ มันไม่ได้เข้าทุกตัวนะ ชนไม่เข้าทุกตัวนั้นเพื่อนนะต้องดูนะอย่างหนึ่งนี่ก็ไม่มีเก้านี่ก็ไม่มา ได้เจ็ดตัวเดียว นี่ชนหกกับศูนย์นั่นเพื่อนนะ ศูนย์กับหกหกกับศูนย์สองก็ชนแปดก็ชนไม่มานั้นเพื่อนนะต้องดูนะไม่ใช่ว่าชนมาทุกตัวเป็นไปไม่ได้นั้นเพื่อนนะ นี่ชนหกกับสอง มาครบสามตัวบน ตัวนี้ชนเลยนี่ ชนห้า ห้าไม่ชนนั้นเพื่อนนะ ห้าไม่ชน นี่ไม่ชนเนี่ยเพื่อนนี่มีงวดนี้ไม่ชนเนี่ยเพื่อนนี่ ไม่ชนจับค่อยก็เข้าสิบเข้าหน่วยเพราะเลขมันอยู่กลุ่มสิบหน่วยอยู่แล้วแล้วก็ดู ตัวชนตัวไหนเนี่ยตัวชนไม่มีตัวชนสักตัวเลยงวดนี้ ห้าอยู่ฝั่งนี้หกอยู่ฝั่งนี้ครบสามตัวบน นี่ถ้าจะไปถ่ายรีบๆกันนี่ไม่ได้สังเกตนั้นเพื่อนนะว่ามันเป็นยังไงลองลองดูแต่มันเข้าสิบเข้าหน่วยนั้นเพื่อนนะที่ผ่านมา อ่ะอย่างงวดนี้โซนสองโซนสองได้หลักร้อยไม่มี อันนี้โซน นี่โซนสี่ โซนสี่ตัวโซน ไม่มาก็คือ สองแปดหกนั่นเพื่อนนะสองแปดหกนี่ไม่มาตัวชนนี่ชนได้สี่ ศูนย์ตัวนี้มาหลักร้อยเพราะว่ามัน เป็นเลขเด่น เข้าได้ทุกหลัก แต่สิบหน่วย เน้นที่สิบหน่วยก่อนนั้นเพื่อนนะอันนี้สองสองสอง ได้ ได้ร้อยกับสิบนั้นเพื่อนนะได้ร้อยกับสิบหน่วยไม่มี มา งวดกลุ่มเลขสามอยู่ท้ายเนี่ยเพื่อนเนี่ยกลุ่มเลขสามอยู่ท้ายนี่ เข้าสาม เข้าสามตัวชนงวดที่ผ่านมางวดถัดมาก็สามสามเหมือนกัน ตัวอื่นไม่มี อ้าวงวดที่ผ่านมานั้นป่ะนะงวดที่ผ่านมานี่ โซนศูนย์โซนศูนย์โซนสองโซนสอง ก็ไม่มี งวดที่ผ่านมาสอง ศูนย์ เก้า ตัวชน ตัวชนที่เข้าสิบเข้าหน่วย ตัวชนเข้าหลักร้อยนั่นเพื่อนนะ ตัวชนเข้าหลักร้อย อืม ไม่มีเก้า บางงวดครบสามตัวบนบางงวดได้สองตัวบนนั้นเพื่อนนะ แต่สิบหน่วยนี่เข้าทุกงวดนั้นเพื่อนนะหลักร้อยนี่ก็มีบ้างแถมบ้างนั้นเพื่อนนะหลักร้อยนี่ก็แถมบ้าง ไม่รู้ว่างวดต่อไปนี่จะแถมหรือจะ ฝากไว้หรือเปล่าก็ไม่รู้นั้นเพื่อนนะ อ่ะดูงวดถัดไปนั้นเพื่อนนะ สิบหน่วยเรามีตรงไหนบ้างเพื่อนนี่ลองดูนะ มีศูนย์ไหมตัวชน ตัวชนจะมาไหม มีสองไหม เด่นสิบหน่วยเรามีสองไหม มีสี่ไหม มีหกไหม เพื่อนก็ดูเอา สี่จะไปอยู่ สี่จะไปอยู่หลักสิบอีกไหมเพื่อนว่าเลขคู่มันมาตั้งนานแล้วหรือหกจะไปอยู่หลักสิบ หรือศูนย์จะไปอยู่หลักสิบเหมือนเดิมอีก หรือสอง อ่ะ เพื่อนก็คงจะรู้นอนเพื่อนวะตัวไหนดับตัวไหนตัวไหนดับสิบดับหน่วยเพื่อนก็คงจะนี่กัน ผมก็ไม่อยากจะพูดดับเยอะหรอกเพื่อนพูดดับเยอะก็ แค่นั้นแหละ ออกมาก็รู้กัน ถ้าสูตรเราเดินต่อนั้นเพื่อนนะจะมานั้นเพื่อนนะผมไม่รับประกันว่าจะเข้านั้นเพื่อนนะ ผมถ่ายตามสูตรนั้นเพื่อนนะ ถ่ายตามสูตร เพื่อนก็ลองดูว่าตัวชนงวดนี้ชนได้สี่ตัว บางทีตัวชนไม่มา เพื่อนก็จับไขว้กันนั้นเพื่อนนะงวดนี้อาจจะเป็น เลขคู่ อยู่สิบอยู่หน่วยเพื่อนก็เลือกเอาว่าจะเป็นศูนย์แปดนี้ก็ได้นั้นเพื่อนนะ หรือจะสอง สองแปดนี้ก็ได้นะเพื่อนนะหรือจะสี่ สี่แปดอย่างนี้ก็ได้นั้นเพื่อนนะ หรือจะ สี่หก สี่หกหกสี่อย่างนี้ก็ได้นั้นเพื่อนนะ เป็นไปได้หมด หรือจะไม่มาสักตัว ผมไม่รับประกันนั้นเพื่อนนะ มาก็เห็น ยังไงออกให้เราดูแน่นอนเลขวันที่สิบเจ็ดนี่ ไม่ยังนั้นเพื่อนออกแน่นอนแต่เลขเราจะเข้าไหม อันนี้คือเด่นสิบหน่วยที่ผ่านมานั้นเพื่อนนะรอรอดูว่าที่ต่อไปนี่ จะเป็นทีของเราจะหรือเป็นเป็นทีของใคร อ่ะ สี่ตัวนั้นเพื่อนนะตัวชนนะมีสี่ตัวมีศูนย์มีสอง มีสี่มีหกตัวชน บางทีตัวชนไม่มามีหนึ่งงวดนั้นเพื่อนนะ หกหกห้านี่ตัวชนไม่มานั้นเพื่อนนะแต่เข้าสิบเข้าหน่วย มีงวดเดียว ที่ผมจำได้ นอกนั้นตัวชนเข้า เข้าทุกงวดอยู่เพื่อน เข้า มีงวดเดียวมีงวดเดียวตัวชนไม่เข้านั้นเพื่อนนะตั้งแต่ปีที่ผ่านมา แล้วปีหน้าค่อยว่ากันใหม่นั้นเพื่อนนะปีเออปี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 นี้มันผ่านมาปีหนึ่งแล้วมามาพูดถึงปีหน้า ปีนี้ไม่ใช่ปีหน้า ลองดูมันคนละปีเราก็ไม่แน่นะกันนั้นเพื่อนนะเพราะเราถ่าย เราถ่าย สูตรเราเดินมาแต่ปีที่ผ่านมาเราหนึ่งปีนี้ยังไม่ยังปีนี้ยังไม่ออก ปีนี้ยังไม่ออกให้เราเห็นว่างวดต่อไปในสูตรจะเดินต่อไหมอ่ะ ท้ายสุดสุดท้ายก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคน จับให้ดีนะเพื่อนนะ จับให้ดีเพื่อนจับเป็นหมดทุกคนดูดูแล้ว ไม่มีใครสนใจที่ว่าผมพูดว่าให้โทรมาอะไรไม่ก็นี่ก็เพื่อนก็จับกันไปนั้นเพื่อนนะ ถ่ายให้ดูก็จับกันไปว่าคนไหนจะเอาตัวไหนไปไว้หลักไหน ไว้หลักไหนมีคนห้ามหรอกเพื่อนถ่ายให้ดูเพื่อนก็เอาไป หลักสิบมันเดินมาเลขคู่มาตลอด มีงวดเดียวที่ไม่คู่นั้นเพื่อนนะ คู่ตลอดงวดนี้ผมก็มั่นใจว่าคู่ มั่นใจว่าคู่นั้นเพื่อนนะงวดนี้แต่จะมาไหม มีเลขสามงวดเดียวออกสามสามนั้นเพื่อนนะเลขขี้นอกนั้นคู่มาตลอด เลขแปดจะก็ขี้นั้นเพื่อนนะเลขคู่นะ เลขแปดไปอยู่หลักสิบนี่ศูนย์อาจจะมานั้นเพื่อนนะ หรือแปดไปอยู่หลักสิบสี่จะมานั้นเพื่อนนะ อ่ะชอบตัวไหนเอาไปนั้นเพื่อนนะ ก็พูดไปตามนั้นแหละ ลิ้นไม่มีกระดูก อ่ะท้ายสุดสุดท้ายก็ให้เพื่อนโชคดีทุกคน หายเจ็บหายจนนั้นเพื่อนนะรวยกันทุกคน ไม่เจ็บไม่จนรวยกันทุกคนปีใหม่แล้ว ลืมตาอ้าปากได้แล้วอ่ะขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ